สวัสดีเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะเป็นชั่วโมงวิชาดนตรีนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณคุณครูจักรพันธ์สุวรรณเกิดนะคะสำหรับสไลด์ดีๆนะคะ มาช่วยสอนเด็กๆของคุณครูนะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูให้ คุณครูสอนถึงวิวัฒนาการของเครื่องดนตรีไทย ใช่ไหมคะ มีมาตั้งแต่สมัยอะไรคะ อยุธยารัตนโกสินทร์ใช่ไหมลูก เออ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะมาพูดถึงวิวัฒนาการของเครื่องดนตรีทางตะวันตกนะคะ ก็คือทางฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะ ฝรั่งที่เราจะรู้กันในในชื่อว่าฝรั่งนะคะ มาดูซิว่าวิวัฒนาการของเครื่องดนตรีเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ อ่า รู้ไหมว่านี่ใคร พีทาโกรัสนะคะ พีทาโกรัสเป็นนักคณิตศาสตร์นะ เก่งมากเลยนะคะ อ่า รู้ไหมอันนี้อะไร ไม่รู้ค่ะคุณครูค่ะ อย่าถามมากค่ะ อยากสอนก็สอนไปค่ะใช่ไหมอ่า แล้วอันนี้ล่ะ เด็กๆว่าอะไร
กล้องจุลกล้องจุลทรรศน์กล้องจุลทรรศน์
เออ น่าจะเป็นกล้องส่องทางไกลนะคะ สมัยโบราณนะ อันนี้อ่ะ เทพเจ้าอพอลโลนะคะ
เฟอร์นิเจอร์ครับ
เอ่อ เทพเจ้าอพอลโลนะ เป็นเทพเจ้าแห่งกรีกนะคะ อันนี้ล่ะ
เรือครับสนาม
เหมือนเป็นสเตเดียมนะคะ ที่กรีกนะ อ่า นะคะ
สนามต่อสู้
อันนี้จะเป็นประวัติของดนตรีทางภาคตะวันตกในยุคต่างๆนะ ยุคกลาง มียุคกลาง ยุคคลาสสิก ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ยุคโรแมนติก ยุคบาโรก แล้วก็ยุคศตวรรษที่ยี่สิบนะคะ ก็คือยุคเรานี่แหละนะ มันจะแตกต่างกันเนาะ ระหว่างเครื่องดนตรีไทยกับเครื่องดนตรีตะวันตกนะคะ มัน <coughs> แตกต่างอยู่ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าของเราก็จะแบ่งเป็นสมัยสมัยเหมือนกัน สมัยรัตนโกสินทร์ สมัยอยุธยา ของตะวันตกก็จะแบ่งเป็นยุค ยุคกลาง ยุคคลาสสิก ยุคโรแมนติก นะ อ่า เรา จะมาพูดถึงยุคกลางกันก่อนนะคะ ก็คือยุคแรกๆของการมีเครื่องดนตรีนะ ยุคกลางเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่คศห้าร้อย คศก็คือคริสตศักราชนะคะ ถ้าจะเทียบเป็นพศก็เอาคศเนี่ยมาบวกสามมาบวกห้าสี่สามนะคะ ก็จะเป็นพศใช่ไหมอ่ะ คุณครูจำถูกไหมอ่ะ <laughs> บทเพลงในยุคนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบทเพลงที่ใช้ในโบสถ์เพื่อสรรเสริญพระเจ้าเพียงอย่างเดียวนะคะ จะมีโมโนโมโนโฟนีนะคะ แล้วก็ในยุคในปลายยุคจะไม่ปรากฏการบรรเลงที่เป็นรูปแบบมาตรฐานอย่างเด่นชัด ก็คือเอ่อใครที่นับถือคริสตศาสนานะคะ เวลาไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ เขาก็จะมีการบรรเลงเพลงขับร้องเพลงเพื่อสรรเสริญพระเจ้า สมัยที่คุณครูเป็นเด็กนะคะเอ่อคุณครูเคยไปโบสถ์กับพ่อครั้งหนึ่งพอดีพ่อคุณครูเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์นะ เคยไปอยู่ไม่ใช่ครั้งหนึ่งอะค่ะ ไปหลายครั้งเลยเอ่อทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็จะแบบเหมือนทำกับข้าวไปกินกัน แล้วก็เอ่อไปอะไรอะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็ไปล้างบาปอย่างเงี้ยนะคะ ทุกวันอาทิตย์ ในระยะแรกเนี่ยนะคะ เพลงสวดในโบสถ์จะเป็นแนวเดียว จะไม่มีดนตรีประกอบ ไม่มีอัตราจังหวะ และจะใช้เสียงเอื้อนในการทำทำนอง ไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัว ระยะหลังพัฒนาให้มีการร้องประสานเสียง และเริ่มมีอัตราจังหวะที่แน่นอนเครื่องดนตรีจะเป็นเครื่องสายนะคะ อันนี้คุณครูอ่านไม่ออกอะ <laughs> มันอ่านว่ายังไง แล้วก็มีเครื่องเป่านะคะ เช่นจำพวกขลุ่ยปี อ่า จบแล้วยุคกลางนะคะ ต่อไปเป็นยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาก็จะตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ บทเพลงในยุคนี้จะเริ่มมีการผสมผสานระหว่างเพลงพื้นบ้านกับเพลงที่ใช้ร้องในโบสถ์ นำเครื่องดนตรีเช่นพวกออร์แกน ฮาร์ปซิคอร์ดนะคะ เข้ามาประกอบกับเพลงสวดด้วย อืม อ้างอิงเยอะเหลือเกิน แล้วก็ในยุคนี้นะคะ จะสอดประสานทำนอง โดยมีการล้อกันของแนวทำนองที่เหมือนกัน และมีการเปลี่ยนคอร์ดเกิดขึ้น รูปแบบการประพันธ์เพลงจะมีมากขึ้น เริ่มมีการบันทึกโน้ตเป็นลายลักษณ์อักษร เออ การบันทึกโน้ตเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ จะอยู่ในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยานะ อ่า ต่อมาจะเป็นยุคบาโร จะเริ่มตั้งแต่ โอ้ อ่า ต่อมานะคะ เป็นยุคบาโรนะ ยุคบาโรก็จะเริ่มตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะคะ ยุคนี้จะมีเครื่องดนตรีเข้ามานะ จึงทำให้นักดนตรีเนี่ยมีความสามารถในการบรรเลงเพลงดนตรีได้หลากหลาย เริ่มมีการผสมวงออเคสตรานะคะ เพื่อใช้ในการแสดงละคร ร้องเพลงหรือการร้องโอเปร่านั่นเองนะ อ่ะ อันนี้คือวงออเคสตรานะคะ ที่เรารู้ๆ ที่เราเคยเห็นกันเนาะ ที่เห็นใครก็ไม่รู้อะ มายืนโบกอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็การร้องโอเปร่าก็โอ้โอ้โอ้อะไรนะคะ ที่แบบเสียงสูงๆอ่ะ อ่า ต่อไปเป็นยุคอะไร อ่า ก็ยังอยู่ในยุคบาโรอยู่ ยุคบาโรนะคะ ก็จะมีรูปแบบการประพันธ์เพลงที่มีการพัฒนาและปรับปรุงจนมีลักษณะที่โดดเด่น โดยเฉพาะคอนเฟโตนะคะ บทเพลงคอนเฟโตที่ได้รับความนิยมก็คือ The Four Seasons นะ ของอันโตนิโอ อยากฟังเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปหาฟัง อ่า อันนี้ก็จะเป็นใบงาน เดี๋ยวคุณครูส่งใบงานให้ทางช่องแชทนะคะ คุณครูก็จะมีใบงานให้เหมือนกันนะ ให้เด็กๆสรุปนะคะ สรุปสั้นๆนะ ไม่ต้องสรุปเยอะนะคะ สามยุคนะ ทั้งสามยุคนะคะ สรุปเสร็จแล้วถ่ายภาพแล้ว แอดลงในอัลบั้มของตัวเองนะ งานทำทันไหมเนี่ยลูก รู้สึกว่าวันเมื่อวานนี้คุณครูก็สั่งงาน ทำทันกันไหมคะ เงียบ เมื่อวานนี้คุณครูสั่งแนะแนวไปเนาะ มันเยอะไปไหมอะแนะแนวอะ
ไม่ไม่
อ่ะ เอาอย่างนี้ละกัน งั้นจะยังไม่สั่งใบงานดนตรีนะคะ เดี๋ยวให้นะ เดี๋ยวให้เราเรียนจบทุกยุคก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูจะให้สรุปครั้งเดียว แล้วก็จะให้ทำใบงานครั้งเดียวนะ เด็กๆมีใครสงสัยอะไรหรือเปล่าคะ เอ้า ฮัลโหล
ไม่ครับไม่
โอ้ ครูก็นึกว่าครูเป็นผีบ้าคุยอยู่คนเดียวตกใจหมดเลย โอเคค่ะ งั้นถ้าเด็กๆไม่มีอะไรสงสัยนะคะ คุณครูขอจบการเรียนการสอนวิชาดนตรีแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายเด็กๆค่ะ